หวัดเชียงใหม่นะคะ
ครับ
คือขับรถต้องระวังแต่คุณผู้ชมสังเกตมีรถขนส่งสินค้าที่เขาขับ
อ่า
ติดไฟหลังคารถนะครับ
รถไปจี้ท้ายเห็นไหมคะ ไปจี้ท้ายรถชาวบ้านเขา
ไล่คันอื่นเขานะครับ
โอ้จี้ใหญ่เลย
ใช่แล้วก็ติดเหมือนกับเป็นไฟสปอตไลท์อ่ะแล้วก็จะเปิดไฟเพื่อไล่คันข้างหน้าตัวเองจะจี้แล้วก็จะแบบเบียดแล้วก็จะแซงไปอะไรแบบเนี้ย
ดูนะครับบริษัทอะไรไม่รู้ครับ ขนส่งนะครับ ติดไฟหลังคา
เออ
จนเขาทนไม่ไหวก็ต้องถ่ายคลิปภาพเอาไว้แบบนี้นะคะไปดูคลิป
รถนะครับ ไล่คันอื่นเขานะครับ
ครับ
เต็มๆกันก่อนค่ะ
ดูนะครับบริษัทอะไรไม่รู้ครับ ขนส่งนะครับ ติดไฟหลังคารถนะครับ ไล่คันอื่นเขานะครับ คุณบริษัทคุณอ่ะใครอนุญาตให้คุณติดไอ้ไฟสปอตไลท์เนี่ยมาฉายเขา ฮะ ไม่เกี่ยวครับบริษัทคุณมันก็เท่ากันนั่นแหละครับถนนผมเสียภาษีรถคนอื่นเขาเสียภาษีเหมือนกัน ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวคุณดูท้องถนนคุณดูสภาพการขับขี่ฝนมันตก เออแต่คุณจะมาจี้ตูดให้คนอื่นตอนสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้แต่คุณมีสิทธิ์อะไรมาติดไฟนี่เนี่ยไฟเนี่ยไฟสปอตไลท์เนี่ยคุณมีสิทธิ์อะไร ฮะ เออคุณมีสิทธิ์อะไรมาติดผมถามหน่อยเดี๋ยวผมจะให้คนส่งดู
นี่นะคะ
อื้อหือ
คือเรื่องนี้มันมีหลายประเด็นนะคะประเด็นแรกก็คือรถส่งสินค้าคันนี้ที่ขับไปจี้ท้ายรถคันอื่นแล้วก็ติดสปอตไลท์
ครับ
บนรถแล้วก็ฉายส่องไป แล้วมันมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นเจ้าของคลิป
คุณบริษัทคุณอ่ะใครอนุญาตให้
อ่า
ที่บอกว่าอ้าวคุณขับรถคุณหยิบมือถือมาถ่ายคลิประหว่างขับรถหรือเพราะว่าคลิปที่
คุณติด ไอ้ไฟสปอตไลท์เนี่ยมาฉายเขา
อ๋อ
ได้มาคือเขาใช้มือถือถ่ายไงคะ
ไม่เกี่ยวครับบริษัทคุณมัน
ครับ
แล้วก็บอกว่าเอ๊ะ
ก็เท่ากันนั่นแหละครับถนนผมเสียภาษีรถคนอื่นเขาเสียภาษีเหมือนกัน
ขับแช่ขวาหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะคะหลายเรื่องค่ะหลายเรื่องสำหรับคลิปนี้ทีมข่าวของเราก็ขอคุยกับเจ้าของคลิปหน่อยก็แล้วกัน
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวคุณดูท้องถนนคุณดูสภาพการขับขี่ฝนมันตก
นายบุญโชคกอดปัญญาค่ะเขาก็บอกว่า
เออแต่คุณจะมาจี้ตูดให้คนอื่นตอนสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้
ไม่เคยรู้จัก ไม่เคยมีเรื่องกับคนขับรถกระบะในคลิปมาก่อนเลย แต่ที่เห็นคือพฤติกรรมขับรถมาจี้ท้ายและเปิดไฟใส่รถคนอื่นซึ่งการใช้เส้นทางร่วมกันควรเห็นใจกัน ช่วงเกิดเหตุการณ์ฝนตกด้วยเสี่ยงอุบัติเหตุด้วยการติดสปอตไลท์เปิดไล่คนอื่นเนี่ยมันผิดนะคนก็จะเข้าใจผิดว่าคุณเป็นรถกู้ภัยเป็นรถพยาบาลเป็นอะไรหรือเปล่าบางทีมืดๆเห็นแค่ไฟแบบเนี้ย
ครับ
อุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าเขาก็อาศัยช่วงติดไฟแดงก็เลยถามคนขับรถกระบะตามคลิปเนี้ยคือติดไฟแดงพอดีก็เลยได้สอบถามว่าเอาทำไมติดสปอตไลท์อะไรแบบนี้นะคะ
อืม ครับ
ก็หลายประเด็นนะคะก็บอกว่าคนที่ขับแช่ขวาแล้วขับช้าแล้วรถคันที่ติดสปอตไลท์ไปจี้ท้ายอ่ะ หลายคนก็เลยมองว่าเอาคุณขับช้าก็อย่าไปแช่แช่ขวา
อ๋อ
แต่คนก็มองว่าอ่ะแล้วคุณไปขับจี้ท้ายเขาทำไม
เออ
เหมือนกับผิดกันหลายคนนะตามคลิปอะทำผิดกันหลายคน
ใช่ไหม แต่บางทีมาจี้มากๆเราอยากจะหลบเราก็แหมจังหวะหลบมันก็ลำบากนะใช่ไหม
ใช่บางบางทีไม่กล้าหลบกระทันหันด้วยนะเคยโดนแบบขับจี้ท้ายเหมือนกันก็ทำตัวไม่ถูกนะว่าเราควรจะรีบเร่งหรือเรา
เออ ครับ
จะหลบยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้น
แต่เขา